เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ตลาด เอ ไอ ตบบอร์ดกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปีนี้กับการเติบโตของ Gemini ที่เป็นเหตุให้ผู้ใช้เปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้งาน AI จากการถามคำถามเพื่อหาคำตอบเปลี่ยนเป็นการสร้างและแชร์คอนเทนต์บนโลกออนไลน์ทำให้ตลาด เอ ไอ เข้าสู่ยุคใหม่ที่เน้นการสร้างความบันเทิงและการแสดงออก Gemini ของ Google กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วกับส่วนแบ่งทราฟฟิกที่เพิ่มขึ้นเป็น สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เพียง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อปีก่อน ซึ่งเป็นผลจากการเปิดตัวฟีเจอร์ Nano Banana ที่เป็นเครื่องมือแก้ไขภาพ AI ที่นิยมมากทำให้ผู้ใช้สร้างภาพและแชร์บนโซเชียลมีเดียมากขึ้นทำให้เกิดกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับ Gemini เท่านั้น แอป Video Sora ของ OpenAI ก็เป็นเหตุให้ผู้ใช้เปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้งาน เอ ไอ อีกด้วย ซึ่งสามารถสร้างคลิปจากข้อความได้โดยตรง และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วทำให้เกิดกระแสการแชร์ผลงานบนโซเชียลอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อพูดถึงการแข่งขันในตลาด เอ ไอ แชร์ตกบอร์ดก็ต้องพูดถึง ChatGPT ของ OpenAI ที่ยังคงมีส่วนแบ่งตลาดสูงสุดแม้ว่าจะมีการลดลงจาก แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงมีผู้ใช้ที่เหนียวแน่น สูงกว่าและยังครองอันดับผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์และแอปโดยรวมมากกว่า Gemini แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด เอ ไอ แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด เอ ไอ เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา นอกจากนี้การเติบโตของ Gemini ยังเกี่ยวข้องกับการเข้าถึงผู้ใช้โดยตรงของ Google ที่ฝัง Gemini เข้าไปในระบบบริการของตนเอง ตั้งแต่การค้นหาไปจนถึง Android และ YouTube ทำให้เข้าถึงผู้ใช้นับพันล้านคนทั่วโลกได้ในทันที ทำให้เข้าถึงผู้ใช้งานอย่างง่ายดาย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับ Google เท่านั้น การเติบโตของ Gemini ยังเกี่ยวข้องกับการเติบโตของฐานผู้ใช้ของตนเอง ทำให้เข้าถึงผู้ใช้งานอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องโฆษณาหนัก ทำให้เกิดกระแสการแชร์คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียมากขึ้น การเติบโตของ Gemini ยังเกี่ยวข้องกับการเติบโตของฐานผู้ใช้ของตนเอง ทำให้เข้าถึงผู้ใช้งานอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องโฆษณาหนัก ทำให้เกิดกระแสการแชร์คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียมากขึ้น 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 แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับ Gemini เท่านั้น การเติบโตของ Sora ของ OpenAI ยังเกี่ยวข้องกับการเติบโตของฐานผู้ใช้ของตนเอง ทำให้เกิดกระแสการแชร์คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียมากขึ้น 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 และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด เอ ไอ แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด เอ ไอ เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด เอ ไอ แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด เอ ไอ เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด เอ ไอ แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด เอ ไอ เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด เอ ไอ แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด เอ ไอ เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด เอ แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด AI เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด A แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด AI เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด A แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด AI เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด A แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด AI เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หลักเท่านั้น ตลาด A แชร์ตกบอร์ดและสร้างเนื้อหากำลังถูกแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายทำให้ตลาด AI เป็นเหมือนการแข่งขันระหว่างคู่แข่งหน้าใหม่ที่ทยอยแทรกเข้ามา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงกับคู่หัก